สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่เราก็มาเจอเจ้าของพื้นที่ค่ะท่านผู้อำนวยการนะคะเบญจวัฒน์เชิงสะอาดค่ะพอเป็นยังไงคะวันนี้รู้สึกสวย
สวยแล้วก็สดชื่นแล้วก็มีความสุขมากค่ะ
ค่ะ
สดชื่นเลย
ก่อนอื่นเลยอยากจะเรียนถามผอ.นิดนึงว่าแนวคิดในการเปิดสวนแล้วมาทำไร่ทุ่งทานตะวันเนี่ยมายังไงเป็นยังไงคะ
ในส่วนหนึ่งก่อนหน้านี้จะเป็นที่ว่างเปล่านะคะแล้วเราอยากจะให้เด็กเขามีโอกาสมีส่วนร่วมในการที่จะรังสรรค์พื้นที่ที่ว่างเปล่า
ค่ะ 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 ค่ะ
ให้มันมีความสวยงาม
ค่ะ
แล้วเราก็เห็นทุ่งทานตะวันที่ลพบุรีเราเคยไปเที่ยวแล้วก็มีความประทับใจแล้วเราก็อยากจะนำความสวยๆมาให้เด็กเราได้ดูเพราะเด็กเราจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวนะคะพี่ก็เลยมาจัดการแล้วให้เด็กเขามีส่วนร่วม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
โดยนำปุ๋ยมาส่งทางโรงเรียนเพื่อที่จะมาใช้ในการบำรุง
อืม
ต้นทานตะวันอันนี้คือการมีส่วนร่วม
อ๋อค่ะ
แล้วก็จะมีนักการภารโรงช่วยดูแลนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าในอนาคตไม่แน่ที่นี่อาจจะถูกพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแน่นอนนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
อาจจะเป็นแหล่งที่แบบกระจายรายได้เสริมสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนหนูเวอร์ไปไหมคะ
ค่ะ ไม่เวอร์ค่ะไม่เวอร์ค่ะ <laughs> เป็นไปได้ค่ะเป็นไปได้ค่ะ
ไม่เวอร์ มันเป็นไปได้ใช่ไหมคะ โอ้โหและตอนนี้นะคะกำลังบานสะพรั่งนะคะมันจะมีเป็นชุดเป็นชุดเลยเห็นบอกว่าตลอดในพื้นที่นี่คือเนื้อพื้นที่ทั้งหมดคือ
ค่ะ ค่ะ 8 ไร่ค่ะ
8 ไร่ค่ะท่านผู้ชมคะอยู่ที่ไหนนะคะ
ค่ะ อยู่ในโรงเรียนจตุรพักตรพิมานรัชดาภิเษกค่ะ
ค่ะอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนี่เอง
ค่ะค่ะ
ห่างจากตัวเมืองก็แค่ประมาณ
24 กิโลเมตร
24 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะคะ
ค่ะ
มาถึงก็อยู่ตรงซ้ายมือหรือขวามือคะผอ.คะ
อยู่ทางซ้ายมือค่ะอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาล
อยู่ทาง นะคะหาง่ายนะคะค่ะเห็นบอกว่า
สังเกตง่ายๆ นะคะ ค่ะ
และในวันที่ 13 กุมภาพันธ์นี้ที่นี่จะมีงานใหญ่ค่ะเปิดทุ่งทานตะวันอย่างเป็นทางการเลยคืองานอะไรคะผอ.คะ
ค่ะค่ะ งานนิทรรศการค่ะนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
ค่ะ ค่ะ
ทัศ
ค่ะ
นานิทรรศการวิชาการชมทุ่งทานตะวันค่ะ
ค่ะ
โดยที่เราจะมีรถราง
ค่ะ
นำชมค่ะนำชม
โอ้ยน่าสนใจทีเดียวนะคะดังนั้นวันที่
ค่ะ
13 กุมภาพันธ์นะคะถ้าหากท่านใดว่างอำเภอใกล้เคียงอำเภอเมืองนะคะขับรถมาชมนิทรรศการแล้วมาดูทุ่งทานตะวันกัน
ค่ะ
ในวันงานก็จะมีกิจกรรมทั้งวิชาการสาระอะไรอย่างนี้สอดแทรกเพื่อให้ความรู้
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะว่าแน่นอนค่ะการที่จะมาทำสวนแบบนี้ได้เขาก็ต้องมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้นะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
และในอนาคตหลังจากที่ทานตะวันสมมติว่าแน่นอนมันต้องมีวันโรยนะคะ
ค่ะค่ะ
โปรเจกต์ต่อไปอาจจะมีปลูกอะไรอีกคะ
ปลูกดอกดาวเรืองค่ะ
ดอกดาวเรืองนะคะต้องติดตามค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะจังหวัดร้อยเอ็ดเราจะได้มีแหล่งท่องเที่ยวอีกหนึ่งแห่งแล้วค่ะขอบคุณผอ.มากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะดอกดาวเรือง ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ